สวัสดีครับทุกคนครับนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับสื่อการสอนในซีรีส์เรื่องของยาที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับ ซึ่งมันก็จะมียาอยู่หลายกลุ่มเลยนะครับ เราจะเริ่มที่กลุ่มแรกนะครับ ก็คือเรื่องของยาชาเฉพาะที่ และก็ยาสลบนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับยาชาเฉพาะที่ก็คือ local anesthetics และก็ยาสลบก็คือ general anesthetic นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนสองหัวข้อนี้แหละนะครับ ยาสลบมันก็จะมียาสลบชนิดสูดดม และก็ชนิดฉีดเข้าหลอดเลือดดำนะครับ ส่วนยาชาเฉพาะที่ทุกวันนี้นิยมใช้อยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่ม เอ ไมด์ นะครับ ส่วนกลุ่มเอสเทอร์นี่ก็จะเอามาพูดคร่าวๆพอให้ฟังว่าทำไมเขาไม่ใช้ ยาที่มีโครงสร้างทางเคมีเป็นกลุ่มเอสเทอร์นะครับ ไปดูวัตถุประสงค์การเรียนรู้โดยทั่วๆไปของวิชาเภสัชวิทยาเนี่ยนะครับ ซึ่งมันว่าด้วยเรื่องของยาเนี่ย ถ้าเรียนกับอาจารย์นะครับ มักจะไปพูดถึงกลไกการออกฤทธิ์ก่อน เพราะว่าตัวกลไกการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยค่อนข้างจำเป็น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องท่องจำ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของของกลไกการออกฤทธิ์นะครับ เราจะได้ว่า อ๋อ ทำไมยาตัวเนี้ยรักษาโรคนี้ได้ ทำไมยาถึงป้องกันนี้ได้ แล้วก็ถ้าเราเรียนเรื่องของยาชา ยาสลบนะครับเราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันไปออกฤทธิ์ตรงนี้ของเส้นประสาทนะ มันถึงทำให้มีฤทธิ์ชาได้ หรือทำให้คนไข้สลบได้ พอเราได้กลไกปุ๊บ บางที เราก็จะได้อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ว่าทำไมมันเกิดการข้างเคียงแบบนี้ได้ เอ่อ วัตถุประสงค์ข้อต่อไปก็คือเรื่องของ ให้ระบุชื่อยา แล้วก็ข้อบ่งใช้ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องจำล้วนๆครับ อันนี้ต้องจำเอา แต่ก็จะเน้นเฉพาะที่สำคัญที่เจอบ่อยนะครับ ที่ใช้ในทางการแพทย์บ่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปเน้นเรื่องของอาการข้างเคียง ข้อควรระวัง หรือข้อห้ามใช้ต่างๆ ของยาแต่ละตัวที่เราเน้นนะครับ ท้ายสุดปุ๊บ ถ้าเรียนเรื่องยาในกลุ่มนั้นๆ ก็อยากให้ตระหนักถึงความสำคัญของยาว่า อ๋อ ทำไมเราต้องใส่ใจในประเด็นเหล่านี้นะครับ มันสำคัญยังไง สำคัญทั้งในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับคนรอบข้าง คน คนรอบตัวเรานะครับ เวลาเราเรียนเรื่อง ในหลักสูตรของวิทยาศาสตร์สายสุขภาพนะครับ คนรอบตัวของเราเนี่ยมักจะเรียกเราว่าหมอไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไหนก็ตามนะครับ เขาจะเรียกเราว่าหมอก่อนเสมอนะครับ ซึ่งนั่นมันก็เป็น มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะครับ ว่าเราต้องตอบคำถาม ในเรื่องของสุขภาพให้ได้ และก็เรื่องของยาให้ได้ ถ้าเรียนเรื่องของหลักสูตรนี้นะครับ เราจะไปที่ ยาสลบกันก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็เป็นแบบสูดดม และก็เป็นชนิดฉีดนะครับยาสลบภาษาอังกฤษก็คือ general anesthetic general แปลว่าทั่วๆไป ถ้าในทาง สรีรวิทยาก็จะแปลว่าทั่วร่างกาย anesthetic คือทำให้ชาทำให้หมดความรู้สึกหมดความรู้สึกทั่วร่างกายก็คือเป็นยาสลบนั่นแหละนะครับ ก่อนที่จะไปลงลึกในเรื่องของ ยาสลบนะครับ พาไปดูการส่งกระแสประสาทนิดนึงนะครับดูในรูปในวิดีโอนะครับเราจะพบว่าการส่งกระแสประสาทนะครับทำให้คิดถึงคิดถึงกระแสไฟฟ้าแล้วกันนะครับ กระแสไฟฟ้าหรือว่ากระแสประสาทนี่นะครับมันจะส่ง จากตัวที่หนึ่งไปยังตัวที่สองได้สังเกตดูในรูปว่า มันจะมีการไหลเข้าออกของประจุ ในที่นี้ก็คือประจุบวกประจุลบใช่ไหมครับมันทำให้เกิดความต่างศักย์พอเกิดความต่างศักย์ปุ๊บมันก็เหมือนสัญญาณไฟฟ้าคือทำให้สามารถส่งสัญญาณไฟฟ้ากระแสประสาทไปเรื่อยๆได้นะครับอ้าวโดยสรุปนะครับ กระแสประสาทของคนเราให้นึกถึงกระแสไฟฟ้า การที่จะส่งกระแสไฟฟ้าจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ต้องเกิดความต่างศักย์ การเกิดความต่างศักย์ได้ก็คือการไหลเข้าออกของประจุบวกประจุลบทำให้เกิดความแตกต่างกันของประจุพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูว่ากลไกการออกฤทธิ์ของยาของเราเนี่ย มันทำยังไงมันถึงจะขัดขวางการส่งกระแสประสาทได้นะครับ เพื่อที่ทำให้คนไข้ไม่มีกระแสประสาท กระแสประสาทไหลไปใช่ไหมครับไม่เกิดความรู้สึก ถ้าเป็นแค่บางจุดก็เกิดการชาถ้าเป็นทั่วร่างกายก็เป็นยาสลบอ่ะดูตามรูปนะครับจะพบว่า ยาของคนเราจะถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์ปุ๊บพอเข้าสู่เซลล์ปุ๊บมันก็ไปจับกับ ไปจับกับตัวรับใช่ไหมครับพอไปจับกับตัวเอาดูให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะอ่ะทีนี้ดูในวิดีโอนะครับ ยาของคนเราเมื่อเรา ให้เข้าไป ในภายในร่างกายจะดูดซึมเข้าไปอยู่ในเซลล์ปุ๊บ จะเห็นตรงช่องตรงกลางตัวนั้นเป็นช่องสำหรับไหลเข้าออกของประจุ ยาของเราจะไปจับที่ช่องนั้นครับ ไปขัดขวางทำให้ช่องนั้นปิดลง ขัดขวางการไหลเข้าไหลออกของประจุ ภายในเซลล์ประสาท ทำให้ไม่เกิดความต่างศักย์ ท้ายที่สุดปุ๊บ การส่งกระแสประสาทก็เป็นไปต่อไปไม่ได้นะครับโดยสรุปก็คือยาไม่ว่าจะเป็นยาสลบหรือหรือยาชานะครับ ท้ายสุดมันจะไปขัดขวางการนำส่งกระแสประสาทครับทำให้เซลล์ประสาทนั้นถูกกระตุ้นได้ยากขึ้นการส่งกระแสประสาทส่งได้ช้าลงหรือส่งไปไม่ได้เลยนะครับคนไข้ก็จะเกิดการชาการสลบตามมา นั่นเป็นกลไกทั่วๆไป ของการออกฤทธิ์ของยาชาและก็ยาสลบนะครับเราจะไปประยุกต์ใช้เรื่องยาชาได้ด้วยนะครับก็กลไกเดียวกันนี้แหละนะครับ ไปดูคุณสมบัติที่ดีของยาสลบบ้างนะครับว่าคุณสมบัติที่ดีของยาสลบมีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือต้องออกฤทธิ์เร็วแล้วก็ลึกเร็วหมายความว่าพอให้เข้าไปปุ๊บอ้าวคนไข้สลบเลยนะครับแล้วก็ลึกพอที่คนไข้จะไม่มีความรู้สึกไม่เกิดการตอบสนองนะครับการ ที่มันมีคุณสมบัติแบบนี้ทำให้สลบเร็วแล้วก็ผ่าตัดได้นานใช่ไหมครับ ฟื้นตัวเร็วพอให้เข้าไปปุ๊บอ้าว พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บคนไข้ต้องฟื้นตัวเร็วๆทำให้ยาสลบมีความปลอดภัยมากขึ้น มีดัชนีในการรักษากว้างดัชนีก็คือ เอ่อเป็นค่าที่บ่งบอกความปลอดภัยของยานะครับถ้ามันกว้างแสดงว่าขนาดที่ให้เข้าไปแล้วให้ผลในการรักษานั้น กับขนาดที่เกิดพิษนั้นมันอยู่ห่างกันมากๆมันกว้างแสดงว่ายามีความปลอดภัย ในทางตรงข้ามถ้ายาตัวไหนที่มีดัชนีในการรักษาแคบ แสดงว่าระดับให้เข้าไปให้เห็นผลในการรักษากับที่เกิดพิษมันแคบมันมันต่างกันนิดเดียวอันนี้แสดงว่าไม่ไม่มีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นยาสลบที่ดีก็ต้องมีค่าดัชนีในการรักษากว้าง ยาจะได้มีความปลอดภัยนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อลายคลายตัวคุณสมบัติต่อไปนะครับ แสดงว่าในระหว่างที่ผ่าตัดอยู่นั้นคนไข้ต้องไม่มีการ ตอบสนองของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวไม่มีการกระตุกแบบนี้คนไข้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับ ไม่มีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดก็ แสดงว่ามีความปลอดภัยของยาสลบ จริงๆถ้ายาสลบทุกชนิดมีคุณสมบัติตามนี้ก็จะดีแต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นครับยาสลบแต่ละตัวนั้นไม่ได้มีการออกฤทธิ์ที่เร็วลึกหรือมีความปลอดภัย ที่เหมือนกันกับ คุณสมบัติที่ดีของยาสลบทุกประการเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นที่เราต้องเลือกใช้ยาสลบให้มันเหมาะ กับผู้ป่วยนะครับ ที่อยากจะพูดฟังอยากจะพูดให้ฟังในชั่วโมงนี้นะครับ ขอพูดถึงยาสลบอยู่สองรูปแบบ แบบแรกก็คือเป็นชนิดแก๊สชนิดสูดดม กับแบบที่สองคือชนิดฉีดเข้าหลอดเลือดดำคือทาง ไอ วี เอามาดูฝั่งที่เป็นชนิดสูดดม ที่เป็นแก๊สก่อนนะครับมีสองตัวที่อยากให้รู้จักก็คือไนตรัสออกไซด์น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับกับฮาโลเทนไปดูที่ไนตรัสออกไซด์ก่อนไนตรัสออกไซด์นั้นจะเป็นยาสลบชนิดสูดดมที่ออกฤทธิ์เร็ว มักจะเอาไปผสมกับออกซิเจนใช้ในการนำสลบ เพราะมันออกฤทธิ์เร็วเราก็เลยต้องใช้เออเราเลยนิยมเรื่องของการใช้ในการนำสลบ แต่มันออกฤทธิ์สั้นครับออกฤทธิ์เร็ว แต่ว่าสั้นนั่นแสดงว่ามันคุมระยะเวลาในการสลบได้ไม่ค่อยดีแต่เป็นนำสลบที่ดีครับ นอกจากนี้ไนตรัสออกไซด์นั้นมีฤทธิ์ระงับปวดด้วยเพราะฉะนั้นก็จะนิยมใช้เป็นตัวแรกในการนำสลบก็จะเลือกไนตรัสออกไซด์นี้แหละนะครับทีนี้ผมดอกที่สั้นๆปุ๊บแล้วเราใช้อะไรในการเพิ่มระยะเวลาในการนำสลบบ้างก็อาจจะใช้ตัวที่สอง ก็คือฮาโลเทนนะครับฮาโลเทนนี่ก็ออกฤทธิ์เร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เพิ่มระยะเวลาในการสลบได้เช่นผ่าตัดยังไม่เสร็จปุ๊บอยากให้คนไข้สลบเพิ่มนานขึ้นก็อาจจะเพิ่มฮาโลเทนเข้าไป นอกจากนี้ตัวฮาโลเทนมีข้อดีก็คือมีฤทธิ์ขยายหลอดลมด้วย อาจจะเหมาะกับคนไข้บางโรคใช่ไหมครับ เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะหลอดลมไวไวต่อสารบางอย่างทำให้หดตัวนี่ก็จะมันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยใช่ไหมครับ ก็ยาตัวนี้ก็สามารถไปขยายหลอดลมได้ คนไข้หอบหืดอย่างเงี้ยก็ใช้ฮาโลเทนปลอดภัยใช่ไหมครับอ่ะมีสองตัวที่อยากให้รู้จักชนิดสูดดมที่เป็นแก๊สนะครับแต่เป็นแก๊สเอาไปใช้ยังไงก็ที่เราครอบครอบใช่ไหมครับ เวลาเราดูหนังดูซีรีส์เนี่ยคุณหมอก็จะเอาครอบครอบจมูกใช้ในการสูดดมอ่ะทีนี้มาดูฝั่งที่เป็นชนิดฉีดเข้าหลอดเลือดดำบ้างชนิด ไอ วี นะครับ มีสามตัวที่อยากให้รู้จักนะครับ ยาสลบแบบฉีดชนิดแรกนะครับ ที่อยากให้รู้จักก็คือไทโอเพนทาลโซเดียมนะครับยาสลบตัวนี้เนี่ยเขาจะลดปริมาณเลือดที่ไปที่สมองลง เพราะฉะนั้นเขาจะนิยมแพทย์จะนิยมเอาไปใช้ในการผ่าตัดสมองนะ เพราะว่าจะทำให้เลือดออกที่สมองน้อยลงทำให้เห็นบริเวณที่จะทำหัตถการในทำการผ่าตัดได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือยาสลบชนิดนี้เนี่ยถ้าให้ในขนาดที่สูงๆเนี่ยจะกดการทำงานของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ หัวใจอาจจะหยุดเต้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวที่สองก็คือเคตามีนนะครับ เคตามีนเนี่ยจะมีกลไกในการออกฤทธิ์ระยะเวลาในการออกฤทธิ์สั้นๆ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับการผ่าตัดที่ใช้ระยะเวลาไม่นานมาก และก็ต้องการให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วเขาคุณหมอก็จะให้เคตามีนนะครับ ยาตัวนี้เป็นยาสลบด้วยแล้วก็มีฤทธิ์ระงับปวดด้วย เพราะฉะนั้นก็จะดีกับผู้ป่วยยิ่งขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวมิดาโซแลมนะครับ มิดาโซแลมเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยหรือความนิยมในการใช้เนี่ยจะคล้ายๆกับไทโอเพนทาลนะครับ แต่มีข้อควรระวังก็คือทำให้หลอดลมหดตัว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในคนไข้ที่หลอดลมไวไวเป็นพิเศษนะครับ หรือคนไข้ที่เป็นหอบหืดที่หลอดลมหดตัวแบบรวดเร็วได้อย่างเงี้ยก็ระมัดระวังนะครับ หมดแล้วสำหรับยาสลบนะครับที่อยากเอามาให้รู้จักกันในชั่วโมงนี้นะครับ ก็มียาชนิดสูดดมแล้วก็ชนิดฉีดนะครับ แล้วก็ตัวที่เน้นๆแล้วก็ข้อควรระวังก็พูดถึงไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปพูดถึงยาชาเฉพาะที่นะครับ ซึ่งอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นก็จะมีอยู่สองกลุ่มแหละแต่จริงๆกลุ่มหนึ่งไม่เน้นแล้วเพราะไม่มีการใช้ในปัจจุบัน เราจะเน้นที่กลุ่ม เอไมด์ นะครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ ยาชาเฉพาะที่นั้นจริงๆมันมีอยู่สองกลุ่มแหละแบ่งตามโครงสร้างทางเคมีนะครับ กลุ่มแรกคือเอสเทอร์ เอสเทอร์ ยกตัวอย่างยาที่เราอาจจะพอคุ้นๆกันก็คือโคเคน ชื่อมันยาเสพติดเลยใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเขาใช้เป็นยาชาเฉพาะที่นะครับแต่ปัจจุบันกลุ่มเอสเทอร์ไม่นิยมใช้เพราะว่าเมื่อให้เข้าสู่ร่างกายปุ๊บร่างกายก็จะมีอาการกำจัดยาใช่ไหมครับในในขั้นตอนการกำจัดยานั้นจะเกิดสาร ประกอบตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าพาบา ซึ่งสารตัวนี้ทำให้ผู้ป่วยเกิดการแพ้ได้ปัจจุบันเลยไม่ค่อยนิยมใช้เราก็เลยจะมาเน้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็คือกลุ่ม เอไมด์ อ้าวกลุ่ม เอไมด์นะครับ ยกตัวอย่างยาตัวแรกนะครับที่อยากให้รู้จักก็คือลิโดเคน ลิโดเคนเนี่ย เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ก็คือลิกโนเคนเป็นเป็นยาตัวเดียวกันนะครับ ยาตัวนี้นิยมใช้มากในทางทันตกรรมนะครับ ลักษณะรูปแบบยาอย่างหนึ่งที่ เรามักจะเจอที่โรงพยาบาลก็คือเขาจะ ผสม vasoconstrictor ก็คือ ยาที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวเข้าไปกับยาลิโดเคนด้วย เดี๋ยวจะไปพูดถึงรายละเอียดทีหนึ่งนะครับในสไลด์ต่อไปนะครับ ส่วน ตัวต่อมาคือเมพิวาเคนเมพิวาเคนเนี่ยจะพัฒนามาจากลิโดเคน ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้นานขึ้น ในขนาดที่ขนาดความแรงของยาที่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ไม่ต้องวะไม่ต้องผสม vasoconstrictor ก็คือไม่ต้องผสมยาที่ทำให้หลอดเลือดหดตัว ก็สามารถให้ได้เลยแล้วก็มีฤทธิ์ชาได้นานนะครับ ตัวสุดท้ายก็คืออาร์ติเคนครับอาร์ติเคนนี่จะออกฤทธิ์เร็วแล้วก็ประสิทธิภาพพัฒนาดีไปกว่าเมพิวาเคนอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าเมพิวาเคน ในทำนองเดียวกันมันก็มีราคาที่แพงขึ้นเพราะฉะนั้น ในโรงพยาบาลเนี่ย ทั่วๆไปแล้วโรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลทั่วๆไปเนี่ยบางทีอาจจะไม่เจออาร์ติเคนอาจจะเจอลิโดเคนเป็นหลักนะครับเพราะมีราคาถูกแล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแล้วก็มีเมพิวาเคนเป็นตัวเลือกเข้ามาในกรณีที่ไม่ผู้ป่วยไม่สามารถใช้ยาชาที่มันผสม vasoconstrictor ได้เดี๋ยวจะไปพูดถึงสไลด์ต่อไปว่า vasoconstrictor คืออะไรทำไมต้องใส่เข้าไปนะครับ ดูรูปนี้นะครับเป็นขวดยาชาขวดยาชานั้นถ้าเราขยายตัวที่เป็น ส่วนประกอบของตัวยาเราจะพบว่ามียาชาตัวนึงก็คือลิโดเคนลิโดเคนเป็นตัวยาที่ทำให้ชาใช่ไหมครับเป็นยาชาเป็น local anesthetic เป็นยาชาเฉพาะที่แล้วเขาผสมสารตัวหนึ่งเข้าไปครับอย่างที่อยู่ในรูปก็คืออีพิเนฟรินอีพิเนฟรินเป็นชื่อเรียก ชื่อยา เป็นคำสมัยก่อนนะครับปัจจุบันเราจะเรียกว่าอะดรีนาลีนนะครับก็คือตัวเดียวกัน อีพิเนฟรินกับอะดรีนาลีนคือตัวเดียวกัน เป็นสารที่ให้เข้าไปแล้วทำให้หลอดเลือดหดตัวเราเรียกว่า vasoconstrictor ที่ต้องผสมยาต้องผสมตัวยาที่เป็น vasoconstrictor หรือสารที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่า หนึ่งพอเวลาหลอดเลือดมันหดตัวปุ๊บ ยาชาจะออกฤทธิ์ได้นานขึ้นครับเพราะว่ามันไม่รั่วเข้าสู่กระแสเลือดไม่ไม่ไปไหนเพราะหลอดเลือดมันหดตัวแล้วผนังมันจะหนาขึ้นใช่ไหมครับมันจะเข้าสู่หลอดเลือดได้ยาก แล้วทำให้มันชาอยู่ตรงนั้นได้งานนานขึ้น พอยาอยู่ตรงนั้นได้นานขึ้นเข้าสู่กระแสเลือดน้อยลงก็เกิดพิษต่อระบบอื่นๆของร่างกายได้น้อยลงครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้าหลอดเลือดหดตัวปุ๊บเลือดออกบริเวณที่ หมอฟันกำลังทำฟันอย่างถอนฟันคุดเลือดออกก็น้อยลง ทำให้ ทันตแพทย์เนี่ยมองเห็นบริเวณที่จะทำหัตถการได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้คือประโยชน์ของการผสมยาที่ทำให้เส้นเลือดหดตัวเข้าไปกับยาชา ทำให้ออกฤทธิ์ได้นานขึ้นเกิดพิษน้อยลงนะครับเลือดออกน้อยลง ผู้ป่วยก็เสียเลือดน้อยลงนะครับแต่ก็มีข้อควรระวังก็คือพอมันทำให้ หลอดเลือดหดตัวเสร็จปุ๊บ ความดันของผู้ป่วย อาจจะสูงขึ้นได้โดยเฉพาะในกรณีที่มัน สามารถรั่วเข้าสู่ซึมเข้าสู่กระแสเลือดใช่ไหมครับ หลอดเลือดหดตัวก็จะหดตัวได้มากขึ้นความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นก็จะไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นสูงอายุผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจทำงานหนักๆอยู่แล้ว ผู้ป่วยที่มีความดันโรคความดันโลหิตสูงใช่ไหมครับ ตลอดจนถ้ามันมีเส้นเลือดเส้นเล็กๆที่ต้องไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญสำคัญเกิดเกิดหดตัวปุ๊บ เลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเหล่านั้นก็จะลดน้อยลง โดยเฉพาะอวัยวะเช่นหัวใจอะไรพวกนี้ที่สำคัญสำคัญใช่ไหมครับ แน่นอนพอหลอดเลือดหดตัวมากขึ้น หลอดเลือดจะตีบแคบลง ความดันโลหิตจะสูงขึ้นหัวใจที่จะปั๊มเลือดผ่านเส้นเลือดเนี้ยต้องหัวใจก็ต้องออกแรงมากขึ้นเพราะมันตีบแคบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับหรือผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อภาวะ ที่เลือดไปเลี้ยงอวัยวะเหล่านั้นน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นี่ก็จะเป็นประเด็นสำคัญสำคัญที่เอามาฝาก ในส่วนของยาสลบ และก็ยาชาเฉพาะที่นะครับ